อีกสองคู่ อีกสองคู่เอกใหญ่ๆคู่หน้าจะขอเชิญคุณสมยศ สุวรรณชัย สอง และคู่นำรายการก็จะขอเชิญ เป็นกำนันนิรันดร์จันทร์พรหมและคุณณัฐพงษ์มังเทศ ตวงพลอยเกียรติฉัตรชัยครับ มาสายสุดท้ายนี่ที่พ่อปลา โอ้โหเลยเอา ตาลากมาเป็นแถวเลยครับวันนั้น
อ่าก็ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ รถยนต์ทะเบียนกทสอง อ่ากทสี่สองหกสี่กทสี่สองหกสี่ขวางทางอยู่นะจ๊ะ เอ่อวางคุณโยมย้ายรถสักนิดหนึ่งเนาะกทสี่ สองหกสี่
ขอบคุณจอมราวี ลูกชายของจอมราวีครับ จอมราวีเพชรหนองแสงหรือว่าจอมราวีสอสุนันท์ สายน้ำศิษย์ยอดเซียน แดงตวงพลอยครับ เกียรติฉัตรชัย เก่งเจอเก่งครับพี่น้อง
สายยาวก่อนไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ออกตึงเลย
ตวงพลอย แดงนี่เป็นแพ้จอมเมคุณ เบอร์มองทางครับ ส่วนน้ำมันนี่ชนะลิงดำสิงห์โรตารี่
ชิงก่อนชิงก่อน
เอาได้จ้าดิ
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
อ่ะดังๆดิจ้า
ขยับเข้าขยับเข้า
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิจ้าจ้าเอาดิเอาดิ
แดงจอมเตะน้ำเงินจอมขวางหน้าครับ ปักขวาเตะสายน้ำ สายเตะตวงพลอย จับ
ซ้ายดิซ้ายดิซ้าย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 
ว่าคู่นี้สมองมวยล้วนๆเลยครับ ถีบ ซ้ายตวงพลอย จับ โอ้โหไม่ใช่ว่าทิ้งกันง่ายเลยครับ สมองมวยล้วนๆเลยครับ ทิ้งจังหวะครับแบบนี้ มาหมดยกก่อนครับ แต่ก็มาออกนอกถิ่นแล้วครับเพื่อนจวนก็โอเค
เย้
แต่จะได้มาโชว์ผลงานนะครับกับพี่น้องประชาชนต้องได้บันจัง
ย้ำไปย้ำไปย้ำไป เออ
ขวาเตะ
บังดิบังดิจ้าแข่งแดงแล้ว
สายยาวสายยาว
ยาว
เออ
ตักตวงพลอย
แข่งแดงแล้วแข่งแดงแล้ว
สายยาวสายยาวสายยาว
จับ
เอาดิออกดิ
ตักสายน้ำ
จ้าแข่งแดงนะ
ครับ ซ้ายตวงพลอยกับขวาสายน้ำครับขวากับสายน้ำ ขวาเตะสายน้ำ ถีบตวงพลอย เป็นต่อเม็ดอีกแล้วครับ ครับ ครับ ซ้ายครับตวงพลอย ไปจับมาหากับสายน้ำ
อันนี้นะ
ปักแทงขวากับซ้ายครับ โอ้โหดูของนอกครับตอนนี้ขวาเตะ เออดูของนอกครับ อ้าวดูวงนอกครับตอนนี้ เปิดเกมก็หาต่อกับสายน้ำ ปักขวาสายน้ำ จัดไป จับซ้ายตัวพลอย ปักซ้ายตัวพลอย โอ้โหไม่สนด้วยครับสายน้ำ ปักขวาสายน้ำขวาสายน้ำ จัดไป เดี๋ยวชนะได้ครับ มาสายเลือดนักสู้ของสาราวีเพชรบางแสนซ้ายต่อขวาขวาต่อสายน้ำ มาเม็ดต่อเม็ดเม็ดต่อเม็ด โอ้โหขยับขวาต่อสายน้ำ ไปพับในซ้ายตัวพลอย
สายยาว
ฮะ โต้ขยับโต้ขยับซ้ายตัวพลอยซ้ายตัวพลอย
ตามไว้ตามไว้
รวบฟังโอ้โห แข้ง ซ้ายต่อซ้ายสูงก็ตัวพลอยตามสายน้ำเฮ้ยเฮ้ย ตามเอาซ้ายกับขวาขวาสายน้ำจับสายน้ำจับสายน้ำเสียบสายน้ำไอ้ยา ตามมาต่อครับ แม่แพ้ชนะก็ขอชมเชยครับปัง โอ้โห รว จับปักล็อกเกาะ
เอาเน้นๆเอาเน้นๆ
ตามมาต่อ ขวากับซ้ายซ้ายกับขวาครับ ออกก่อนไม่เปรียบครับแบบนี้ปัก จับสายน้ำจับสายน้ำ รวบ ยุบไม่ยุบตบไม่ตบ ตามต่อ โอ้โหขยับ ขยับ ตัวพลอยจับสายน้ำ จับสายน้ำเฮ้ยตีสายน้ำรวบติดเฮ้ยแรกแรกครับ
สายยาวสายยาว
โอ้ได้อารมณ์แล้วครับปักปักปัก
ไปไว้ไปไว้
โอ้โห เอาเข้าไป ตัวพลอย จับสายน้ำจับสายน้ำ จับสายน้ำตัวพลอย รวบ
จับไว้จับไว้เลย
ไอ้ยา ตามมาต่อครับพี่น้อง ตัวพลอยขวาสายน้ำขวาสายน้ำจับสายน้ำ รวบตีสายน้ำ เฮ้ เฮ้ นอกกับในในกับนอกนอกกับในจับไป โอเคต่อขวาสายน้ำ เฮ้ ตัวพลอยจับสายน้ำจับสายน้ำ ต่างคนต่างจับตบไม่ตบตบไม่ตบเฮ้ ตีสายน้ำ โอ้โหมันคงเจริญครับ จับสายน้ำจับตัวพลอยจับสายน้ำจับสายน้ำ เฮ้ เอาเข้าไป ตัวพลอย สายน้ำ เสียสายน้ำตัวพลอย รวม โอ้โหนอกกับในครับพี่น้อง เฮ้ เฮ้ จับไป
เย้เยี่ยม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 
ยกไม่ยกตบไม่หมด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  ตบไม่หมดตบไม่หมดตบไม่หมด ตามต่อ
ใจไม่มีอะไรใจไม่มีอะไรมีแต่เชียร์
สายยาวสายยาวสายยาว
จับขวา ตีเตะเฮ้ เฮ้
อย่าอย่างข้างดิตั้งตรงดิ
จับ มาตามมาต่อ เข้ารวบจับ เตะ จับเตะเตะเตะตีตัวพลอย น้ำตัวพลอย เฮ้ โอ้โห จุดจุด
สายยาวสายยาว
จับสายน้ำ
สายยาวเออ
ต้องคอยจับสายน้ำจับสายน้ำอ่า
เออเออ
จับพลอยจับสายน้ำ
ตามไว้ตามไว้
โอ้โห รวบแข้งกับศอกศอกกับแข้งแข้งกับศอก
สายยาวสายยาว
ศอกไม่หมด
เออ
ปับ
ฉากออกไปเออ
รวบ เออตีสายน้ำ ใครจะใครจะใครจะใครหมดใครจะใครจะใครจะใครหมด
สายยาวสายยาว
ไปจับปับเอาสายน้ำ มาต่อซ้ายตัวพลอยจับสายน้ำ ตีสายน้ำสายน้ำ โอ้โหหมดไม่หมดครับพี่น้อง
สายยาวสายยาว ยับยับฉากซ้ายยับยับเออ
จับ พลอยจับสายน้ำจับสายน้ำ ลอก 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 ลอกครับ
สายยาว
โอ้โหมวยแต่ละคู่วันนี้
หมุนหมุนหมุน
จับ
ยับยับหมุน
ขวา เสีย ตาต่อ
หมุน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 
จับ
สายยาว
ซ้ายยาว จับ เฮ้ โอ้โห รวบลักลอกศอก ป้า
เจ็บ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 
ใจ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 
เจ็บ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 
หมดยกโอ้โห
มันเบิ้ลประตูลาดมึง
หนึ่งหมื่น โอ้โหหนึ่งหมื่น
เบิ้ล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 
สายสาย
เบิ้ลเด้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 เบิ้ล
ครับ เฮ้ยจับหนึ่งหมื่น โอ้โห รวบจับ
เบิ้ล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 
หนึ่งหมื่น มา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 โอ้โหใจนี่สุดยอดจริงๆครับ ลูกช้างจอมลาวี โอ้โห ตีเร่งตะโพนรวมหนึ่งหมื่น มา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 จับโอ้โห ปับปับ
เด้แฟดเด้เด้
ป้า
อันนั้นเน้นเน้น
ตีเร่งตะโพนรัว
เน้นเน้น
โอ้โห ป้าซ้ายผ่านตลอดเลยครับวันนี้
เน้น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 
ถือ
เทียบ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ป้าขอคณะขอชมเชยครับ โอ้โห
กลางไว้เอ้ย
โอเค หมดยกครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือกับมวยคู่นี้ท่านผู้ชมครับโอ้โหสู้กันได้สนุกจริงๆครับ โอเคยังมีตวงเพชรอีกตัวง เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตวงเพชรตวงพลอยนี่ มันจะเก่งกว่ากัน ไอ้ตวงเพชรนี่
ชูมือชูมือ
ขวาตวงพลอยนี่ซ้ายโอ้โหขอบคุณมากนักมวย ตวงเงิน